วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Blade and Buffoonery นะ ซึ่งเป็น map แนวต่อสู้แนว Slap Battle นะ คล้ายๆเลยอะคล้ายๆมากอะจะสังเกตว่าแต่ละอาวุธเนี่ยมีดาวเป็นของตัวเองนะ มานี่มานี่ นี่ ยิ่งดาวเยอะเนี่ยห้าดาวใช่ไหมอาวุธระดับห้าดาวก็จะดีแบบห้าดาวด้วยนะ แต่อาวุธเริ่มต้นจะมีแบบหนึ่งดาวเลยนะ เป็นหนึ่งดาว นี่นะ โอ้โห ได้ใช้คิวให้ดูสักที เออ ลงไป ฮะ เฮ้ย มันรอด เฮ้ย รอดจะรอดได้ไงวะ รอดได้ไง เฮ้ย เออ ร่วง สวย เกิดข้างใครเนี่ย ไม่ได้เกิด มา เข้ามาสิ เดรัจฉานเออ บักไอเดรัจฉาน ไปไหน โอ้โห บ้องกูตก ตาย ตายมาไม่มึงกับกูต้องตาย เออ ร่วง เอ้าแล้วกูร่วงตับ ตายเพราะผู้เล่นใหม่ มันจะอนาถจิตไปไหนวะเนี่ย เรามาเก็บตังค์ดีกว่า เราเราจะยังไม่สู้รบกับใครยกเว้นมันจะมาสู้เราก่อน อ่า คิวฟิไอ้ โอ้ย ตาย ตายซะ ตายซะ เอ้ย แตกคู่เลย <laughs> อย่ามาลอยหลังกูไอ้สัสอาวุธใหม่กี่บาท อาวุธใหม่หนึ่งหมื่นไอ้สา นี่อาวุธใหม่มี skill มี skill เยี่ยม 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 มาไอ้นี่ไอ้นี่ระเบิด เรียบร้อย ตายไหม ตาย ฝืนไปไม่ได้ช่วยหรอกเพื่อน หรือว่าช่วยวะ ไม่รู้ โอ้ยกูก็จะขึ้นไปกูขึ้นไม่ได้ ไม่อย่าลาดโอ้ยเขาเป็นมือใหม่เขาไม่รู้จักการหาตังค์ มาให้กูเก็บ แล้วไปชิไปชะไปอุ้ย ทำไมกูไม่ใช้ระเบิดตั้งแต่แรก ระเบิด ให้กูเก็บให้กูเก็บให้กูเก็บเออกูได้เก็บสวย อุ้ยอุ้ยมีมีอันอันอันม่วงอันม่วงอันม่วง ไปถึงไหมวะ ถึงถึงถึง เออ โอ้ยเออ โอ้ ไม่ตกว่ะ เราระเบิดอีกแล้ว อุ้ยกูรอดดีนะไอ้สัส ระเบิด ไม่ตายวะฮะทำไมไม่ตายกันระเบิดยัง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  ไปนู่นระเบิด ระเบิดเฮ้ย เอาแล้วกูไอ้สัส ระเบิด ฮ่าฮ่า what the fuck What the fuck ระเบิด ลงไป ไม่ใช่ไหมโอ้โหใช่มันไม่ ระเบิด ไม่ล่วงวะ ไม่ล่วงสักทีวะ โอ้โห แม่งก็เอ้ย ระเบิด ตายไอสัตว์ให้กูฆ่าแม่งโอ้โห knockback แต่ทีแรกเลยเหรอ knockback มึงจะแรงไปเฮ้ยอย่าเพิ่งให้กูเก็บตังค์มึงค่อยฆ่ากูโอเค โอเคกูไม่ให้มึงฆ่าหรอก เอา get เอาเลยทีนี้เออเจอกู stun ตก map ไป <laughs> นี่มันคือแผนมันคือแผน big brain นี่ big brain ตาย โอ้โหฟุกแท้ๆบางครั้งกูก็กลัวนะเว้ยไอ้สายฟ้าเนี่ยระเบิด อุ้ยเฮียแม่งระเบิดโอ้ ระเบิด ไปไหนละ ตายเลยใช่ไหม นี่มันคืออะไรอ่ะ เนเตซิสโตปิซา อ่าด้านบนมีของดี อุ้ยสีส้มสีเหลืองอะไรก็ช่างเหอะแต่แม่งดีเจง เออ เก็บให้หมดเลย โอเคนะเราจะยึดพื้นที่บนนี้เป็นพื้นที่หลักของเรา ไป ถ้าใครขึ้นมาเรียบร้อยโดนระเบิดระเบิด ได้ได้คิวเฉยเอ้ยเอ้ยเอ้ยทางนั้นทางนั้น อย่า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 มาห้ามกูอย่าห้ามกู สวย ตรงไหนอีกนะ ด้านล่างแน่เลยของดีๆของกากาอยู่ด้านบนของดีๆต้องอยู่ด้านล่างดิ หรือเปล่าวะหรือกูมาเสียเที่ยวไปเนี่ย Attack on Titan กูเห็นมึงตาย พอกสอตาย อืมเจอกูมง มงเจอกูมงเท่งมงเออแล้วกูมงเท่ง